บุกมาในบ้านเราศาลฎีกาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องหลบหนี เรามีสิทธิ์ป้องกันได้ นะครับ เพราะตามรัฐธรรมนูญก็พูดชัดอยู่แล้วบ้านของเรานะ สุจริตชน นะไม่ต้องถูกบังคับให้ต้องไปเสียจากเคหสถาน เรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในบ้านจะเคลื่อนไหวยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นใครบุกเข้ามาในบ้านเรานะถ้าไล่ออกไปไม่ออก เราก็สามารถทำร้ายเขาได้นี่คือหลักการตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่เจ็ดเก้า สวัสดีครับผมทนายเดชาทนายคลายทุกข์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์และ YouTube ช่องทนายคลายทุกข์ เมื่อเช้าดูข่าวมีพระ ซึ่งวิกลจริตเสียสตินะฮะบุกเข้ามาในบ้านประชาชน นะครับแก้ผ้าแก้ผ่อนไปนอนตากแอร์แล้วก็พยายามจะเข้าไปในห้อง ในบ้านนะของชาวบ้านนะในยามกลางคืน หลังจากนั้นก็ถูกเจ้าของบ้านยิงตายยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ดนัด <coughs> นะครับ ก็แสดงความเสียใจต่อพระที่ตายที่มรณภาพด้วยนะครับเนื่องจากป่วย คราวนี้มันมีคำถามว่าถ้าเวลามีคนร้ายบุกเข้ามาเวลากลางคืนอย่างเงี้ย แล้วเราไปยิงเขาสิบเอ็ดนัดเนี่ยมันมีความผิดไหมอืมนะครับ นะฮะผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะฮะศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ฎีกาที่ เจ็ดเก้าสี่ศูนย์ทับห้าหนึ่ง บ้านของเรา นะครับใครจะเข้ามาในบ้านเรามาฆ่าเรามาทำร้ายเรา นะมาจะข่มขืนเอ่อเมียเรา เราไม่จำเป็นต้องหลบหนีจำสิ่งที่อาจารย์พูดไว้นะ ใครบุกมาในบ้านเราศาลฎีกาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องหลบหนี เรามีสิทธิ์ป้องกันได้ นะครับ เพราะตามรัฐธรรมนูญก็พูดชัดอยู่แล้วบ้านของเรานะ สุจริตชน นะไม่ต้องถูกบังคับให้ต้องไปเสียจากเคหสถาน เรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในบ้านจะเคลื่อนไหวยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นใครบุกเข้ามาในบ้านเรานะถ้าไล่ออกไปไม่ออกเราก็สามารถทำร้ายเขาได้นี่คือหลักการตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดเก้าสี่ศูนย์ทับห้าหนึ่ง นะครับไม่จำเป็นต้องหนีคนร้ายบุกเข้ามาจะฆ่าเราเราต้องหนีไหมคนร้ายบุกเข้ามาจะข่มขืนเมียเราอ่านะอ่าเข้ามาลักทรัพย์เราต้องหนีไหมไม่ต้องหนีนะ ศาลฎีกาบอกถ้าเราต้องหนีแล้วเสรีภาพอ ของเราก็จะถูกกระทบกระเทือนเพราะรัฐธรรมนูญคุ้มครองเสรีภาพในเคหสถานของเรา นะครับจำไว้เลยนะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ <coughs> คนร้ายบุกเข้ามาแก้ผ้าแก้ผ่อนเป็นพระ ในเวลากลางคืนพยายามจะพังประตูเข้ามาเจ้าของบ้านยิงไปสิบเอ็ดนัดถือว่าเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบแปดเพราะ การบุกรุกเข้ามานั้นเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อกฎหมายอันที่สอง ภยันตรายก็กำลังจะเข้าถึงเราร้ายแรงด้วย และภยันตรายก็ยังมีต่อเนื่องเพราะยังไม่ยอมไป ยังผลักมาตรงประตูต่อสู้กับเราอยู่เพราะนั้นตราบใดที่อันตรายจากการบุกรุกเนี่ยยังมีอยู่เนี่ยเราก็สามารถยิงเข้าไปกี่นัดก็ได้ครับกฎหมายเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเวลามีใครบุกรุกเข้ามาในบ้านเราแล้วต้องยิงแค่นัดเดียว <laughs> ก็หมายความว่าถ้ามันยังไม่ออกไป นะยังคิดที่จะทำร้ายตัวเราลูกเมียเราเราก็สามารถยิงต่อไป กี่นัดก็ได้กฎหมายไม่ได้พูดถึงเพียงแต่ว่าให้พอสมควรแก่เหตุเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ยิงสิบเอ็ดนัดความเห็นส่วนตัวเมื่อเทียบเคียงกับแนวคำตัดสินของศาลฎีกาแล้วผมมองว่าเจ้าของบ้าน นะใช้สิทธิ์ป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายพอสมควรแก่เหตุ นะไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นพี่น้องครับ เห็นว่าคลิปของอาจารย์เดชาดีมีประโยชน์ฟังแล้วตาสว่าง ฟังแล้วฉลาด ปราดเปรื่อง <laughs> ไม่เสียค่าโง่ ช่วยกันแชร์ครับอาจารย์ก็จะได้มีกำลังใจ นะมา ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทุกวันสวัสดีครับเจ้านาย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้น ภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่ เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ